วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกก็เดินทางมาถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีมชาติไทยจะพบกับญี่ปุ่นในเวลา สองทุ่มครึ่ง คลิปนี้มาส่องกันค่ะว่านักกีฬาของไทยเราเนี่ยใครบ้างที่เคยเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นและใครบ้างที่เซ็นสัญญาเล่นในลีกญี่ปุ่นในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ประสบการณ์ในลีกญี่ปุ่นจะสามารถทำให้เรามีชัยชนะเหนือญี่ปุ่นได้หรือเปล่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวยค่ะ แม้สองสามวันที่แล้วก็ไปเผยแพร่ความสวยให้คนกทมเขาได้ยนโฉมกันค่ะ <laughs> มาคู่แรกค่ะ ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับอิซาเบลฮาร์กไปเทียบความสวยกันเลยค่ะ โอ้โห เทียบไปได้เลยค่ะ ทั้งความสวยแล้วก็ความสูง แหมตัวของเรานะได้แค่ท่อนขาของเขาเท่านั้นแหละค่ะโอ้แล้วอิซาเบลฮาร์กนี่เสิร์ฟหนักตบโหดจริงๆ เสียงมือที่กระทบลูกบอลเนี่ย อื้อหือ ตุบตับตุบตับน่ากลัวจริงๆค่ะ คือต้องคอยระวังนะคะ ไม่ให้ลูกบอลมันมากระแทกหน้าเราน่ะ ก่อนการแข่งขันระหว่างไทยกับสวีเดนจะเริ่มขึ้น เจเล็กเคยทำคลิปคลิปหนึ่งค่ะ ที่บอกว่าสื่อต่างชาติ วิเคราะห์ว่าทีมชาติไทยของเราจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแล้วก็สำเร็จจริงๆค่ะ และนอกจากนั้นก็ยังไปคุยกับ เอ ไอ ค่ะ ให้ เอ ไอ ฟันธงเลยว่าระหว่างทีมชาติไทยกับสวีเดนเนี่ยใครจะชนะ และ เอ ไอ ก็บอกว่าไทยจะสามารถเอาชนะได้ค่ะ แม้วันนี้การแข่งขันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นไม่กล้าให้ เอ ไอ ฟันธงค่ะ คือถ้าในยามปกติการเจอกับญี่ปุ่นในชุดนี้ก็ถือว่าไม่ได้ยากมากนักนะคะ ถ้าเทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่ง เราก็รู้จักญี่ปุ่นทุกคน ญี่ปุ่นก็รู้จักเราทุกคนค่ะ เพราะว่านักกีฬาของเรา โอ้ยหลายคนมากค่ะในทีมก็เคยเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่น และตอนนี้ก็มีการเซ็นสัญญาไปแล้วถึง เจ็ด คนด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่เจเจค่ะ นุสราต้อมคำ ก็ไปในฐานะของโค้ชด้วย โค้ชในด้านของมือเซตนะคะ แล้วก็ในฐานะผู้เล่นค่ะ สังกัดสโมสรโตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซี ซึ่งตอนนี้ไม่รู้เปลี่ยนชื่อไปเป็นสโมสรอะไรแล้วนะ และคนที่สองก็เป็นน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีค่ะ ก็ต่อสัญญากับฮิเมจิ คนที่สามก็เป็นน้องเตยหัตถยาบำรุงสุข น้องเตยก็ย้ายสโมสรจากโตโยต้าไปอยู่ฮิซามิสึสปริง แล้วก็คนที่สี่ค่ะ น้องแนนทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็วจอมเก่าก็เล่นอยู่ลีกญี่ปุ่นหลายปีค่ะ ปีนี้ต่อสัญญากับเพียบยูบลูแคท และอีกสามคนค่ะ อยู่สโมสรเดียวกันนั่นก็คือน้องเพียวอัจฉราพร คงยศ น้องยูฟ่าดลพรสินโพ น้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ก็สังกัดสโมสรอารันมาเร่ส่วนน้องบีมค่ะพิมพิชยากกรำก่อนที่จะไปเล่นลีกเยอรมันก็เล่นอยู่กับสโมสรคุโรเบะตั้งสามปีด้วยกันค่ะ แต่ว่าฤดูกาลหน้าน้องบีมย้ายไปเล่นลีกฝรั่งเศสนะคะส่วนน้องออมสินศศิภาพรจันทรวิสูตรตอนนี้ก็เปิดตัวว่าเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะเป็นสโมสรไหนลีกไหนยังไม่ปรากฏข่าวอย่างแน่ชัดค่ะคือคำใบ้เขาไม่ใช่ญี่ปุ่นอย่างแน่นอนในรอบแรกญี่ปุ่นอยู่กลุ่ม เอช ค่ะก็ประกอบไปด้วยญี่ปุ่นเซอร์เบียยูเครนคาเมรูนญี่ปุ่นก็เข้ามาเป็นที่หนึ่งของสายนะคะแข่งไปสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์ค่ะมีแปดแต้มก็ผ่านการเอาชนะคาเมรูนมาสามต่อศูนย์ชนะยูเครนสามต่อสองยูเครนนี่ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากเลยค่ะสู้กับญี่ปุ่นห้าเซตด้วยแต้มที่โอ้โหดิวกันตั้งแต่เซตแรกเลยค่ะเซตแรกยูเครนเอาชนะไปได้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ค่ะเซตที่สองยูเครนก็ชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบ คือขึ้นนำไปก่อนสองเซตเลยค่ะและญี่ปุ่นก็มาปาดชนะไปในสามเซตหลังนะคะแต่ว่าในเซตที่สี่ก็เล่นกันจนถึงดิวเหมือนกันค่ะและแมตช์สุดท้ายในรอบแรกของญี่ปุ่นก็เจอกับเซอร์เบียค่ะญี่ปุ่นก็เอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตแบบหืดจับค่ะก็เซตแรกชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม เซตที่สอง สามสิบ ยี่สิบแปด เซตที่สามก็แพ้เซอร์เบียไป ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า แล้วเซตที่สี่ค่ะชนะเซอร์เบีย ยี่สิบห้า สิบแปด สำหรับญี่ปุ่นในชุดนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นฝีมือกันเป็นอย่างดีแล้วค่ะเพราะว่าเราก็ติดตามลีกญี่ปุ่นกันใช่ไหมคะและในส่วนของนักกีฬาไทยที่ไปเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นโอ้โหที่มีรายชื่อติดอยู่ในชุดนี้ก็เกือบจะทั้งทีมนะคะที่ไม่ได้ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นมีใครบ้างล่ะก็มีน้องออมสินศศิภาพรน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยน้องแบมจิดาภานาหัวหนองนอกจากนั้นแม้กระทั่งน้องชมพู่พรพันธ์เกิดปราดก็เคยเล่นในลีกญี่ปุ่นค่ะสังกัดสโมสรโตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซีน้องนุกนิกณัฐนิชาใจแสนปีที่แล้วก็สังกัดสโมสร พี เอฟ ยู Blue Cat แต่ว่าปีนี้ยังไม่มีข่าวนะคะและนักกีฬาของเราแต่ละคนที่เคยเล่นในลีกญี่ปุ่นค่ะอย่างเช่นน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งโอ้โหเล่นกับ พี เอฟ ยู นี่ถือว่าเป็นกำลังหลักของ พี เอฟ ยู เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเกมบุกเกมเสิร์ฟเกมบล็อกอีกคนนึงค่ะน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขก็เล่นให้กับโตโยต้านี่โอ้โหก็ เอ็ม วี พี ไม่รู้กี่ครั้งก็ถือว่าเป็นกำลังหลักของโตโยต้าเลยค่ะแม้ว่าปีนี้จะย้ายสโมสรก็ตาม บอลเร็วอีกคนหนึ่งนั่นก็คือน้องไก่วิมลรัตนพันธ์ค่ะ คือน้องไก่อยู่กรีนวิงนะคะ ในฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วก็โค้ชใช้งานน้องไก่น้อยค่ะ ยกเว้นว่าในแมตช์ที่เขาต้องการเอาชัยชนะมากๆ เขาก็จะเอาน้องไก่ลงมาค่ะ เช่นแมตช์ที่เจอกับอารันมาเร่ น้องไก่ก็ทำผลงานได้ดีเลยค่ะ คือเป็นคนที่เข้าบอลไวนะ ตีไว ตีคม เสิร์ฟดี แต่ว่าพอไปเจอแมตช์อื่นๆ ก็ให้น้องไก่ยืนเต้นริมสนามนั่นแหละ ปีนี้น้องไก่ย้ายมาอยู่อารันมาเร่ก็ต้องได้ทำผลงานได้มากขึ้นแน่นอนค่ะ ส่วนน้องยูฟ่าดลพรสินโพก็ได้เห็นนะคะ เป็นกำลังหลักเป็น top score ให้กับอารันมาเร่มาโดยตลอดแทบจะทุกแมตช์เลยค่ะแต่ว่าพอกลับมาเล่นทีมชาติปีนี้ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่นะคะ ในแมตช์ที่เจอกับเนเธอร์แลนด์น้องยูฟ่าก็ได้ลงไปเล่นแล้วก็ทำผลงานได้ดีค่ะ ในส่วนของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีค่ะ กับฮิเมจิ ก็กำลังหลักอีกเช่นเดียวกันค่ะ เอ็ม วี พี Top Score นี่เยอะมากๆค่ะ จนกระทั่งพาฮิเมจิเข้ามาเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ แล้วตอนหลังน้องบุ๋มบิ๋มมีอาการบาดเจ็บ ฮิเมจิก็เลยไม่ได้ไปต่อในรอบ สี่ ทีมสุดท้าย ส่วนน้องบีมพิมพิชยากกรับตอนที่อยู่คุโรเบะก็ถือว่าเป็นกำลังหลักของคุโรเบะเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนร่วมทีมก็มักจะเฉยๆค่ะ เล่นเหนื่อยๆนะคะ แต่ว่าพอน้องบีมย้ายไปเล่นลีกเยอรมันกลับมาผลงานก็เปรี้ยงปร้างเลยค่ะ ในส่วนของน้องเพียวอัจฉราพร คงยศปีแรกที่ลงเล่นให้กับ เอ็น อี ซี ก็นั่นแหละค่ะ มีส่วนช่วยทำให้ เอ็น อี ซี คว้าแชมป์ แต่พอปีที่สองค่ะ อยู่กับ เอ็น อี ซี เบื้องต้นค่ะ ครึ่งแรกของฤดูกาล เอ็น อี ซี ก็ใช้งานน้องเพียวปกติเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ทีมสามารถทำผลงานได้ดี แล้วก็คิดว่าอยู่ไม่หลุดจากท็อป แปด แน่นอนแล้ว โค้ชก็แทบจะไม่ใช้งานน้องเพียวเลยค่ะ คือยืนริมสนามมา สองสาม เดือนเต็มๆน่ะ และคนที่ลงมาเล่นแทนน้องเพียวก็คือซาซากิ เราก็มองว่าน้องเพียวของเราก็ดีกว่าทุกๆอย่างนั่นแหละค่ะ แต่ก็ไม่ทราบเหตุผลกลใดของโค้ช เอ็น อี ซี นะคะ ท้ายที่สุดค่ะน้องเพียวก็ไม่ได้ต่อสัญญากับ เอ็น อี ซี บางข่าวก็บอกว่าน้องเพียวเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาเอง บางข่าวก็บอกว่าไม่โดนต่อสัญญาไอเราก็ไม่รู้ว่าความจริงมันคืออะไรกันแน่ค่ะ แต่ว่าฤดูกาลหน้าน้องเพียวก็จะย้ายไปเล่นอารันมาเร่ซึ่งก็เป็นทีมล่างๆตาราง เราก็มีความหวังว่าน้องเพียวก็จะได้รับโอกาสมากขึ้น ตอนนี้หลายฝ่ายก็บอกว่าแหมตอนนี้อารันมาเร่ก็คงคิดหนักแล้วแหละที่ต่อสัญญากับอัจฉราพร คงยศ อะไรที่ทำให้คิดแบบนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ไอเราก็เป็นแฟนคลับตัวยงของอัจฉราพรซะด้วยสิ เราก็ทนไม่ค่อยได้หรอกค่ะ การไปกรุงเทพหนนี้เราก็ไปสัมผัสกับน้องเพียวแบบใกล้ชิดค่ะ เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ กำลังจิตกำลังใจ อารมณ์ร่าเริงแจ่มใสปกตินะคะ ที่เห็นได้ชัดก็คือมีอาการบาดเจ็บตรงเข่า ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องเพียวบาดเจ็บมาตั้งแต่ตอนที่ลงเล่น ซี วี League แมตช์สุดท้ายที่เวียดนามหรือเปล่า เพราะว่าแมตช์นั้นน้องเพียวก็ทำผลงานดีนะคะ บางคนบอกว่าแหมทำไป สิบเจ็ด แต้มเท่านั้นเอง แล้วคุณไม่นับเกมรับบ้างล่ะคะ รับบอลแรกเนี่ยโอ้โหเยอะที่สุดในทีมค่ะ และไม่รับการเกี่ยวบอลการขุดบอลของน้องเพียวบ้างล่ะคะ ก็ขุดเยอะมากๆนะคะ แล้วการที่ วี เอ็น แอล ไทยของเราเนี่ยไม่ตกชั้นวันที่เล่นกับแคนาดา ผลงานของน้องเพียวก็ปกติ แล้วทำไมถึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าสภาพจิตใจไม่ดี เอ๊ะ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า อย่าไปวิจารณ์สุขภาพจิตของคนอื่นนะคะ ในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก น้องเพียวก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่ ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้สาเหตุนะคะ แต่ว่ากำลังหลักของญี่ปุ่นค่ะ เป็นคนที่ก็คืออยู่สโมสรเดียวกับน้องเพียวนั่นแหละค่ะ นั่นก็คือซาโตะแล้วก็วาดะ รวมทั้งชิมามุระ โคจิมะ ซึคาสะมือเซต ยามาดะบอลเร็ว ก็ถือได้ว่ากำลังหลักของญี่ปุ่นก็มาจาก เอ็น อี ซี เป็นเพื่อนร่วมสโมสรกับน้องเพียวนั่นแหละวันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าน้องเพียวอัจฉราพร คงยศจะได้ลงสนามบ้างหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าน่าจะมีส่วนช่วยที่จะบอกเพื่อนๆล่ะค่ะว่าวิธีการเล่นกับเพื่อนๆในอดีตร่วมสโมสรนั่นน่ะควรจะเล่นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าการที่นักกีฬาของเราไปเล่นในลีกญี่ปุ่นเยอะแยะแล้วก็ทำผลงานดีมากๆนั้นน่ะเราจะสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ไหม การได้เล่นในบ้านได้เสียงเชียร์จากกองเชียร์ การเจอกับคู่ต่อสู้ที่รูปร่างพอๆกัน ก็คิดว่าทีมชาติไทยของเราก็น่าจะพอสู้ไหวนะคะ คือถ้า วี เอ็น แอล เป็นการซ้อม อันนี้เป็นการเอาจริงค่ะ และเป็นการเอาจริงสนามในบ้านค่ะ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ในเวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วเจอกันหน้าจอนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ เจ๊เล็กอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ มาพรีวิวให้ชัดเจนเกี่ยวกับผู้เล่นของทีมชาติไทยและผู้เล่นของญี่ปุ่นค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ